ครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี พระเอกพาเสิ่นครับ เอฟ ซี อ่าหมู่น้อยออนทัวร์นะครับนี่วันนี้ก็สิมาหาอ่าพญาเองก็
มิสเตอร์ยอนนะครับ
My brother นะครับยอนสันนะครับ
พญายอนพญายอน
เพิ่นโทรมาหาบอกว่าให้มาหานะครับเพิ่นนี่น่าสิให้บ่ยักนะครับสิเป็นบักฮุงนี่บ่ยักแต่ว่าผมก็มีปากกากับมันปากกานะครับสามสี่ด้ามมาให้เพิ่นนี่นะครับ
ไปไปพี่น้องครับบ้านเฮาแท่งละห้าบาทอยู่นี่นี่ ห้าบาทซื้อบ่ได้นะครับ
ซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้นะครับ
เกือบสามสิบแล้วครับสามสิบซื้อบอกหลายบอกแพงนึงครับ เป็นหยังเป็นหยังที่มี
นี่คุณค่า
มีประโยชน์คุณค่าเพราะว่าเขาจดบันทึก
อืม จดบันทึก
อืม
อันเนี้ยที่มีคุณค่าแพงเบิดกับ
มีประโยชน์ของมีประโยชน์มันแพงบ่ว่าสิเป็นนม
อ่า
ขนมปัง
น้ำ
น้ำน้ำแพงกว่าแอลกอฮอล์
น้ำก็ เอ้าเดี๋ยวสิเบิดน้ำแพงแอลกอฮอล์ก็แอลกอฮอล์
น้ำแพงกว่าแอลกอฮอล์นะครับอยู่นี่
แต่ว่าแต่ว่าเราเนี่ยครับยาสูบนี่
อืมคือ
ว่ามันเก็บได้เฮียก็ก็ก็ได้นะครับโอ้ยเพราะว่าก็ม่วนสำหรับคนที่มักเป็นข้อข้อหยังก็ข้อดื่มเนาะ
สังสรรค์
สังสรรค์ข้อสังสรรค์นะครับ
สังสรรค์ผู้ใด
ผู้ใดมักสังสรรค์มัก
คนควันนะ
อ่า
ก็สิ
ก็
ถือแน่
ถือใจแน่นะครับแล้วสำหรับผมก็ว่าแพงครับเพราะว่าผมกินน้ำอยู่ กินน้ำเบิดเบิดจะละลายครับกับนม
กินนม กินนมนี่บรรยากาศ
ขนมนะครับกับขนม
แล้วพาไปเมืองมาปฏิเป็นเทือเพิ่นมีของฝาก
แมน
นะครับ
เทือเพิ่นมีของฝาก
บอกคงอย่างมา
มันถามอยู่ครับว่าสิเมื่อมือใดผมบอกว่า ครับวันที่ยี่สิบห้าครับ บอกว่า finish the mission นะครับ
Finish is finish mission
อ่า
จบภารกิจ
จบภารกิจนะครับครับบ่ได้กลับมาแล้วก็แล้วก็
โอ้
แล้วก็กอดกอดนะครับแล้วก็แล้วก็สิเสียใจนะครับก็สิคิดฮอดนะครับคือยังบอกเซฟน้องเซบีนะ
เบบีเบบีจอยไปแล้วครับตอนนี้
จ้อยแล้วล่ะคือสิเหลือแต่กระดูกแล้ว
เหลือแต่กระดูก
ลูกชายผมครับได้สิว่างเลยเดี๋ยวไปไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมซื้อกล้องให้ตอนนี้
หมอกมันเด้อ
โอเคพี่บ่ไปบ่
ไปอยู่บ่มีบัตร
บ่ได้ออกไปข้างนอกแค่บีซื้อเนาะนี่นะครับขออนุญาตไอ้โมในช่องเพิ่นเด้อครับตอนนี้สิถ่ายคลิปถ่ายยังให้อ้ายถ่ายเพิ่นนี่ตอนนี้ก็จะเป็นเวทเกตในแคมป์ของเรานะครับ ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดประชาชนข้างนอกไม่สามารถเข้ามาได้นะปลอดภัยหายห่วงเหมือนกันกับภายในแคมป์อยู่ค่ายบ้านเฮาปกตินะครับ
ของของไทยเฮารอบในสุด
อืม
นี่เป็นรอบรอบร่องจากรอบในนะครับ
แต่ขายเฮาก็สิมี
มีการกระชับ
มีเวียนมียามปกติ
ฮัลโหล
มิสเตอร์ยอนอยู่ไหม
มิสเตอร์ยอน
จอน
มา
นั่นเด้
ยอนสัน
มิสเตอร์ยอน
ยอนสัน
สวัสดีครับ
Pen, pen. Okay. Good pen. Okay.
Take a photo.
เนียมเนียม
Name.
He is
His name.
โมน้อย
Noi Noi.
นะจำไม่ได้อีกล่ะ
Noi Noi
on tour.
On.
YungSun.
Yeah.
Two good friends.
เฮ้ย
Traveling.
Fine, fine, fine.
Family.
You are
Noi, noi.
น้อยหมูน้อย
Bye bye.
ไปไปมีไปไปอยู่ป่ะ
No, not finish. I'm not bring.
I not bring.
Photo.
Yeah, I'm not bring.
Oh,
Tomorrow you are going.
yeah,
Tomorrow come back.
Uh, tomorrow uh, go to Thailand.
Come back.
Thailand.
Yeah.
Go to go to Thailand ไหม
You, you want to leave us
Go to Thailand tomorrow. I uh,
Yeah, tomorrow.
I finish uh, the mission.
Oh, mission finish.
Yeah.
Yeah, mission finish.
You are not coming back again?
No, no.
No coming.
No coming. No coming South Sudan.
No coming again.
Yeah, mission finish.
No coming to South Sudan.
Okay.
Next time. Next Noi, noi.
Next time, next time.
หมูหมู
Mu
หมู
Mu,
น้อย
น้อย
noi, mu, noi.
on on
On.
tour.
<laughs>
<laughs> Hi, my brother. Yeah.
Okay.
Well, welcome to Thailand.
Thailand.
You call me พระเอกพาเซน
โทรมาเด้อ
Okay, no, when you reach there, call me.
ถ้าได้ไปถ้าได้ไปไทย
Yeah,
Call me, number for Thailand.
call me.
อ่า
Telephone Thailand. Okay.
Yeah.
ถ้าได้ไปไทยก็โทรหาเพิ่นนี่คอเอกพาเสิน
You are uh you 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 have you
Number.
number
No, don't have. You give, give.
number Thai Thailand.
เออ เบอร์เบอร์เบอร์ไทยเอาจดให้เราเนี่ย
Your telephone. Your telephone.
มันจะมีอ่า
Kalam, kalam.
เบอร์
Wait, I will take you.
นี่แช่แช่
Wait. Cha cha.
แช่ แช่
I'm not see later. Take it
เออไปแช่กันได้เอาไปแบ่ง กัน
My brother. ตัวบวกอยู่ไสเนาะ
บวก
หมูน้อย
ครับหมูน้อย
หมูน้อย
คือจำได้วะ
หมูน้อย on tour.
หมูน้อย
He he is YouTuber หมูน้อย on tour.
Mood nine.
อ่า
รถซื้อยังก่อนนะ
My name is what's what's your name?
เออแชร์กันแบ่งกัน
Gabriel.
Gabriel.
Yeah, Gabriel.
How old are you?
See you.
twenty-two, twenty-four, twenty-four,
twenty-two, twenty-four. Yeah. thirty, thirty-one, thirty-three.
thirty-one.
Three. Yeah. How old are you?
<laughs>
Twenty,
YungSun.
uh, twenty, uh, thirty-nine.
thirty-nine.
เอาถามอายุนะครับเอ่อเห็นอายุบางทีเขาคือจังอายุหลายเขาผิวผิวผิวเนาะมันก็เลยขึ้นก็คือจังอายุหลายนะครับ
อ่าอ่า
Yeah, you're right, you're right.
โทรไปเด้อโทรไปหาเด้อเพิ่นสิพาไปตึกแห
เดี๋ยวจะป้าไปวานแหเอาใจบ่
จวดทราบอืมเดี๋ยวแพลนบีอืม
มันคือว่าให้กด บวก
Wait, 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 wait.
ร้อยบวกบวกบวก
Wait, work, work.
ให้เขียนให้เพิ่นโดดหน้ากระดาษน่ะมันจะ ไง
Like this.
มันทำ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 ตอนนี้กำลังแลกเบอร์กันนะครับ อ่า เบอร์อยู่นี่เฮาให้เพิ่นไปแล้ว แต่ว่ากลับไทยมันต้องมีอันเครื่องหมายบวกหกหกนะครับอันนำหน้าเบอร์ นำเบอร์นำหน้านำหน้าประเทศเฮานะประเทศไทยมันต้อง
Your your note notebook.
หกหก
Oh, notebook.
Yeah.
เอาบุกมาเอาบุกมา
Okay. No.
Yeah.
เอาบุกมา โอ้ห่อนบักคักเลยครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้เก้าโมงกว่าหมูน้อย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 เออเนี่ยหมูจ่าเอก
Yeah. พระเอกพาเซน He is uh พระเอกพาเซน YouTuber.
See you, see you, see you, see you.
นี่นี่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับว่าแม่นี้ห่าวสวัสดีครับ
สบายดีครับ
<laughs> เกิดเกิด
หมูน้อย
หมูน้อยครับหมูน้อย เกิดชาอ่าที่ที่ชาชาไทยไทยชานี่ชา ชา ชา
ชา
อืมอ่า
Name name
หมูน้อย
Munai.
นี่นี่นี่บัตรหมูน้อยสุรเดชสุสุระเดช
สุราเดช
สุรเดช
ขจร
ขจรเพชร
ขจรเพชร
เยี่ยมคือ Tomorrow ค่ะ go to Thailand
Go to Thailand.
อันอันมิดอ่า finish อันมิดจบภารกิจ yeah yeah mission finish
You we are
ประทับใจบี้บอกบอกว่าประทับใจ
to Thailand you call me yeah telephone number
เขาสิบอกว่าประทับใจนะว่าอะไรกันนะ
ประทับใจ
ประทับใจนี่นี่นี่ประทับใจประเทศเจ้านี่
Welcome, welcome to
South Sudan
Yeah Bangkok ah Bangkok You are Bangkok in อุบลราชธานี Yeah
บอกเขาเนี่ยประทับใจว่าไงนี่โอ้บอกบอกเป็นภาษาอังกฤษจังเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันแต่เขา
ต่างมันเถอะเออ
ไอ้อยู่
นั่นแหละเอาตบตบหน่อยเอ็กซ์เขาก็เข้าใจแล้วล่ะ
อ่าไอ้ I love
Love South Sudan เออเออเออ
We are Sudan.
Happy happy
Happy
happy
Okay.
We love Thailand. We love Thai. All, all Thai.
Goodbye Goodbye สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว
Okay, น้อยน้อย
หมูน้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนี่นะครับ เราก็จะมาบอกลาเขานะครับ บอกลงบอกลาเขานะเป็นครั้งคือที่เป็นนี่แหละคือที่ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ
เออ
นะครับ
คือสิบ่ได้มาอีกแล้วนะครับ
เออ
ก็อยากให้มาอยู่ครับถามว่าเฮาสิได้มาอีกบ่ผมบอกว่า mission ภารกิจ mission finish นะครับ
ควร
จบภารกิจ
จบภารกิจแล้วนะครับ
เขาจะบอกว่าพัดต่อไปมาเปลี่ยนก็ว่าบ่เป็นนะพี่น้องเนาะบอกได้แต่ซำว่าอันให้ไปเที่ยวประเทศไทยนะครับ
เออแลกเบอร์แลกยังกันแล้วล่ะ
แลกเบอร์ให้นะครับพ่อใหญ่ย้อนสันบอกว่ามีโอกาสสิไปอยู่หรอกครับ แต่ว่าคือสิโอกาสอีกด่วนแล้วครับ
เขาเขาไปหาเฮาน่ะยากอยู่เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
สูง
แต่เฮามาหาเขาเนี่ยจะจะง่ายมันจะง่ายเพราะว่านั่นละ
ครับถ้ามีโอกาสประเทศนี่เปิดเป็นประเทศที่เปิดเสรีในการท่องเที่ยวเปิด open แต่สิมีโอกาสมาอาจจะได้ไปหาเซวีนะครับผมคิดว่าใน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 ครั้งหนึ่งผมครั้งนึงผมมีคนผู้ติดตามหลายๆนะครับกับน้องหน่อยกับสิป้ากับน้องหน่อยมาหาเพื่อนเนาะ
มามา on tour มา on tour
มา on tour
เที่ยวมัน มันยังบ่ทันได้เปิดให้เที่ยว
ประเทศ ยังไม่เปิด open นะครับ ตอนนี้มันยังเป็นช่วงพัฒนาประเทศฟื้นฟูพัฒนาประเทศขึ้นอยู่ด้วยครับ
ที่ ที่เห็นเฮาไปเนี่ยเฮาไปกันส่วนหลายนะครับ มันก็เลยปลอดภัยมันก็เพราะว่าเฮาไปเนี่ยเฮาเฮามีเฮามีข่าวกรองข่าวหยังกรองเฮาที่กรองเฮาที่ไปแต่ละพื้นที่นะ
พื้นที่ตรงที่เราไปทำอ่ะมันจะไม่มีอ่า
ความรุนแรงความรุนแรง
ความรุนแรงนะไม่มีความขัดแย้ง แต่โซนรอบๆ ก็จะมีการยังมีการสู้รบกันนะครับ มีการหาชิงทรัพย์หรือว่า
มันก็
มีหยังปล้น
บ่บ่บ่แน่เขาอยากเขาถามมาอยากมาเที่ยวกับบ่บ่อยากแนะนำหรอกครับ เที่ยวแถวประเทศประเทศที่มัน เปิดให้เที่ยวดีกว่าประเทศประเทศที่
เปิดเสรี
ประเทศที่เขาบ่มีความขัดแย้งกันนะครับ
ไม่มีความขัดแย้ง
อนาคตเขาสิเปิดอยู่แล้วเขาสิเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิอันบ่มีความขัดแย้งแล้วอนาคต
มีความขัดแย้งเดี๋ยวอีกต่อไปก็เขาสิเลิกใส่เงินเงินปาวนะครับเป็นเงิน เอส เอส พี นะครับเป็นเงิน South Sudan ปอนด์ South Sudan นะครับเขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นเงินดอลลาร์นะครับเพราะเนื่องจากว่าค่าค่าเงินมันเฟ้อครับของ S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  P นะครับ
อืม
เท่ากับตอนตอนมันเปิดเป็นประเทศเสรีนะครับเปิด open ยังมา ผมก็มีความคิดว่าอยากมาครับ แต่ว่า ถ้าเบิ่งว่า เฮาสิได้มาแต่ขั้นมาก็สิชวนน้องหลายนะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์ไงนะครับเนาะผมก็ได้เกิดกันย้อนน้องเพิ่นนะครับก็ขอบคุณน้องเพิ่นละคลิปเดียวนะครับลูก
ครับผม แจ้งเกิดแจ้งเกิด
ผมบ่คิดเลยครับว่าสิเฮ็ดที่แรกน้องน้อยลองเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเพียงเลย
อืม
มีคนติดตามขอบคุณเอฟ
บ่ได้เขาเอิ้นว่า
ซี ถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีผมถ้าบ่มีน้องน้อยก็บ่มีผมคือกัน
เขาเอิ้นว่าอ่าเก็บภาพไปทะมึงแต่ว่า
แม่นเพราะว่าใน memory เฮามันเต็มต้องเอาลง
เขาก็เลยได้แชร์ก็เลย
น้องเพิ่นบอกผม
ก็เลยความคิดว่าได้คิดว่าสีสร้างรายได้หรืออหย่างเลยเอิ้นว่าเก็บไปไปไปทะมึงก็เลยได้เผยแพร่ให้พี่น้อง
เป็น memory เนาะความทรงจำเทื่อนึงนะครับแต่บ่ได้เป็นทหารผมก็บ่ได้มาครับปานนี้คือจะโศกหงายอยู่บ้าน
ติงติงแถวบ้านนั่นแหละ
เลาะยิ่งหนูยิ่งกระปอมหาวานแหว่ายากปานนี้ผม เป็นคนมักมักแนวนั้นนะครับ
อ่า
เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปกินพิซซ่านำกัน
แม่นตอนนี้จบจบคลิปนี่แหละ
จบคลิปนี้สิไปกินพิซซ่านำกันนะครับ
ปวดแขนขนาดเลย
น้องถือให้นะครับก็รีบตัวน้องเนี่ยโทรศัพท์ผมเลยตกอีกแล้วครับเลยมาเอาหัน
ของห่าง
ของห่างคนก็ห่างนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปชมหรือตอนกลับไปไทยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะที่จบคลิปตอนนี้
ขออนุญาตบอกลาพี่น้องนะครับเดี๋ยวครับกับหมูหน่อยครับขอบคุณหลายๆฝากติดตามทางเพจพระเอกพาเซนกับหมูหน่อยออนทัวร์นะครับคนที่เป็นอ่าเป็นยังก็เป็น
ครับ
เอฟ ซี หมูหน่อยแล้วก็มาเป็น เอฟ ซี จะพระเอกพาเซนน้ำเด้อครับคนที่เป็น เอฟ ซี
ถ้ามึงถ้ามึงความหวนคนห้า
ข้ามห้านะครับ
ไปแล้วครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
โอ้ยปวดแขน